สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทาง 4 Channel ช่อง 4 ทีวีประชาชน จับกระแสสื่อฮะ 7:30 เที่ยงครึ่งทุ่มครึ่งเราพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง 4 Channel เพื่อนๆเครือข่ายของศูนย์ประสานงานประชาสัมพันธ์สนับสนุนภาครัฐในระบอบประชาธิปไตยหรือว่าสปสป.ของเรา ที่ถ่ายทอดสัญญาณเสียงไปทั่วประเทศกว่า 1,000 สถานีในขณะนี้นะ นั่นคือเจตนารมณ์ของท่านประธานนิคมบุญวิเศษที่อยากให้เพื่อนๆเครือข่ายของเราทำหน้าที่สื่อสารประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารในด้านข้อเท็จจริงไปสู่พี่น้องประชาชนคนไทยนะสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทยเครือข่ายของท่านหอกระจายข่าวต่างๆทำหน้าที่สื่อสารไปให้ลูกบ้านได้เข้าใจถึงวิถีทางของระบอบประชาธิปไตย นะฮะ รายการเราย้ำกันอีกครั้งว่าเราไม่เกี่ยวการเมือง การเมืองพระเดชพระคุณท่านจะเล่นกันในรูปแบบไหนว่ากันไปแต่เรื่องของบ้านเมืองเราคนไทยทุกคนเจ้าของประเทศหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นมีสิทธิ์แสดงความห่วงใยสถานการณ์บ้านเมืองของเราออกไปในขณะนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่าความขัดแย้งทางการเมืองที่ต่างฝ่ายต่างมีมวลชนสนับสนุนไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนั่นน่ะต่างแข็งกร้าวและยืนกรานในเหตุผลของแต่ละฝ่าย เราต้องยอมรับในจุดนี้มันก็ก่อให้เกิดการพูดถึงความรุนแรงและสงครามกลางเมืองที่มันจะเกิดขึ้นกับสถานการณ์ที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนคนไทยจิตใจประชาธิปไตยก็คงจะเห็น นะ ถึงบอกว่าแม้ว่าจะขัดแย้งกันในระดับที่ไม่มีทางคุยกันรู้เรื่อง นะยืนกรานไม่มีการเจรจาไม่มีการพูดคุยแต่อย่าลืมว่าทุกฝ่ายได้แสดงออกมาชัดเจนเหมือนกันอย่างหนึ่งอ่ะ คืออะไรฮะ คือไม่ต้องการให้เกิดความรุนแรง นะ ต้องหลีกหนีสงครามกลางเมืองให้ได้ ตรงนี้แหละครับพี่น้องประชาชนคนไทยเจ้าของอธิปไตยไม่รู้อิโนอิเน่จะมาได้รับผลกระทบ นะเมื่อช่วงเช้าเราพูดถึงผลกระทบภาวะเศรษฐกิจที่เราเกิดขึ้น ช่วงนี้เราจะมาบอกว่าไอ้สงครามกลางเมืองเนี่ยฝ่ายรัฐพยายามอย่างสุดลิ่มทิ่มประตูจะหนีห่างจากความรุนแรงจะเห็นได้เพราะนั้นท่านนายกรัฐมนตรีนะต้องการอะไรชอบแบบไหนจะเอาอะไรยินดีใส่พานให้หมดหาทางออกในสิ่งที่เป็นไปได้ให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อย ตรงนี้เราต้องยอมรับความจริงไอ้ฝ่ายผู้ต่อต้านชูประเด็นเพื่อเรียกร้องต่อรัฐบาลตำรวจก็พยายามอย่างที่สุดที่จะดูแลสถานการณ์โดยไม่ให้เสียเลือดเสียเนื้อ เห็นไหม นี่คือเจ้าหน้าที่ของรัฐไอ้ที่ประกาศและประกาศอีกผู้นำกองทัพที่จะไม่ใช้ความรุนแรงกับประชาชนไม่ว่ากับฝ่ายไหนองค์กรอิสระทั้งหลายที่มีอำนาจท้นทมอยู่ในยุคนี้นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังแสดงเจตนารมณ์เหมือนกันจะทำให้ไม่ต้องการให้เกิดการเผชิญหน้าอย่างรุนแรงนี่เป็นทางที่ดี ที่หลายฝ่ายต้องการอย่างนั้น องค์กรทางวิชาการ ที่เอาการหลีกหนีสงครามการเมืองเป็นโจทย์สำคัญที่สุดจะต้องแก้ นะไม่มีใครอยากให้เกิดความรุนแรงแต่ถ้าว่าในความไม่อยากจะร่วมกันเนี่ย นะมันกลับมีความพยายามที่จะใช้ความไม่อยากเนี่ย มาเป็นอาวุธสำหรับเล่นงานครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง ตรงนี้ต่างหากฮะท่ามกลางเสียงประกาศว่าจะหลบเลี่ยงความรุนแรงไอ้บางฝ่ายก็เดินหน้ายั่วยุชนิดแทบไม่เลือกวิธีการเหมือนตั้งใจจะให้สถานการณ์ไปสู่ความรุนแรงอย่างนี้หรือเปล่า ตามล้างตามล่าตามปิดตามเช็ดตาม ตัดน้ำตัดไฟอะไรต่างๆเหล่านี้ นี่นะฮะ เราคิดว่าทำถูกหรือไม่เหมือนจะใช้ประโยชน์จากที่ทุกฝ่ายพยายามหลบเลี่ยงและพยายามยินยอมถอยให้เพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรงอันนั้นมาเป็นประโยชน์กับเกมรุกของตัวเองใช่หรือไม่ นี่ไม่รู้นะ ผมไม่ได้พูดถึงฝ่ายไหนนะให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณให้ท่านผู้ฟังคิดใคร่ครวญว่าใครทำให้สถานการณ์บ้านเมืองมันเป็นอย่างนั้น ไอ้การที่พยายามจะหลีกเลี่ยงความรุนแรงของฝ่ายหนึ่งกลับกลายเป็นช่องทางให้อีกฝ่ายหนึ่งอาศัยเป็นจุดอ่อนที่จะโจมตีเพื่อให้บรรลุชัยชนะของฝ่ายตัวเนี่ยตรงนี้ มันเป็นการสมคบกับการที่จะใช้ความกลัวที่จะเกิดความรุนแรงเป็นเหตุผลที่จะต้อนอีกฝ่ายหนึ่งให้ตกเวทีเนี่ยซึ่งวิธีการนี้มันเป็นวิธีที่ได้ผลที่สุดที่เขาคิด นะ ถึงวันนี้มีแนวโน้มที่เห็นได้ขึ้นว่าสถานการณ์เนี่ยจะไปจบในจุดไหน ม็อบของกลุ่มต่อต้านลุกไล่เที่ยวกระจายไปปิดสถานที่ต่างๆบางชุดถึงกับเข้าไปทุบทำลายป้ายของหน่วยงานราชการ อย่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติบางที่ไล่นักเรียนไม่ให้เข้าเรียน ปิดล้อมมัสยิดไม่ให้ทำพิธี สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแต่ยั่วยุให้เกิดความโกรธแค้น องค์กรอิสระแทบทุกองค์กรเร่งคดีที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลในทิศทางที่คาดจะเอาแทบก็ไม่พลาด มันอะไรประเดประดังกันเข้ามาหมด รุกกันเข้ามาทุกวิถีทางในขณะที่กองทัพอ้างถึงความรุนแรงเพื่อที่จะไม่เป็นกลไกให้รัฐจัดการกับความสงบในบ้านเมือง ไอ้ความกลัวความรุนแรงนี่แหละครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมันจึงเป็นอาวุธที่ทรงพลานุภาพที่จะต้อนให้รัฐบาลเดินไปสู่หน้าผา ท่านจะว่างั้นไหม ใช่ไหมครับหากไม่คุกเข่ายอมจำนนพวกเขา ก็ต้องถูกกดดันให้ฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดหน้าผาอย่างนั้นหรือ เพื่อหนีการใช้ความรุนแรง ที่รัฐตั้งเจตนารมณ์ไว้ ตรงนี้นะ นี่ไม่ได้เข้าข้างรัฐนะผมบอกแล้วนี่ไม่ใช่เกมการเมืองนี่เป็นเรื่องของบ้านเมืองที่เราต้องคุยกันสถานการณ์ที่พี่น้องประชาชนคนชมหรือท่านผู้ฟังจะเห็นได้ว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านใช้ดุลพินิจ นะบ้านเมืองเราเจ็บปวดมามากแล้วใช่ไหมครับสถานการณ์ขณะนี้เคลื่อนไปสู่สภาพที่ต้องการบีบให้รัฐบาลตกหน้าผาหรือยังไง นะ เหตุการณ์อย่างนี้ใครจะแพ้ใครจะชนะในเมื่อฝ่ายหนึ่งต้องการหลีกหนีความรุนแรงโดยยอมสูญเสียฐานที่มั่น หลักยึดไปทีละหลักยึดไปเรื่อยถอยล่นไปเรื่อยจะไปทำงานที่นู่นที่นี่ก็ตามไม่ปิดตามไม่ เรียกร้อง นะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยร่วมมือร่วมใจกันกลัวว่าจะเกิดความรุนแรง นั่นเป็นช่องทางบทขยี้อย่างต่อเนื่องและทุกทิศทุกทาง ตรงนี้ต่างหาก ที่บรรดาเพื่อนสื่อของเราแสดงความคิดเห็นกันออกมาขณะนี้ยิ่งนับวันเรายิ่งมองไม่เห็นว่าประชาธิปไตยมันจะยืนอยู่ได้ตรงไหน ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคิดกันไหม ฉะนั้นเราต้องร่วมกันหลีกหนีความรุนแรงแม้ที่สุดแล้วประเทศจะต้องก้าวแบบเผด็จการแบบสมบูรณ์แบบเราต้องยอมรับถ้ามันจะอึดอัดหน่อยสำหรับฝ่ายที่ต้องการรักษาประชาธิปไตยไว้ให้เป็นระบบการปกครองของประเทศเราก็ต้องยอมรับความจริงเพราะเราจะทำอย่างไรได้ชีวิตของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดไม่สมควรเอามาแลกไม่สมควรที่จะต้องมาสูญเสียจริงหรือไม่ หรือท่านผู้ชมว่ายังไง ท่านผู้ฟังคิดยังไง ต่อให้สูญเสียเพราะต่อสู้เพื่อเผด็จการเราก็ไม่สมควรที่จะต้องสูญเสีย ประชาธิปไตยที่อยู่ได้และเติบโตบนเลือดเนื้อของพี่น้องร่วมชาติเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ถ้าหลีกเลี่ยงได้เราต้องหลีกเลี่ยง ใช่ไหมครับ คงไม่มีใครอยากจะให้เกิดประชาธิปไตยแบบนองเลือดกันตรงนี้ต่างหากที่เราต้องเก็บมาคุยกัน การเอาชนะคะคานการช่วงชิงอำนาจของการเมืองมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าหลุดออกจากกรอบกติกามันจะทำให้กลายเป็นเรื่องอื่น คิดตรงนี้กันหรือเปล่า คนหมู่มากอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติก็ด้วยกติกา ผมพูดตลอดเวลาว่าบ้านมีกฎบ้านเมืองมีกฎเมืองกติกาถ้ากติกาไม่เหมาะสมไม่สอดคล้องกับผู้คนและในบ้านเมืองที่เปลี่ยนไปเราก็ต้องปรับปรุงแก้ไขแต่เราก็ต้องคำนึงถึงการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ตรงนี้ฮะ ที่จะเป็นปัญหาขึ้นมาก็เพราะอะไร พวกเราเอาแต่ใจตัวเองหรือไม่ เอาแต่ความอยากนะทั้งหลายในความอยากเหล่านี้มันจะทำให้คนเราไม่คำนึงถึงความรู้สึกนึกคิดของผู้อื่น ผมบอกแล้วนะผมไม่ได้ว่าใครนะจะกลุ่มไหนพวกไหนใครจะรับก็รับไปไอ้ความอยากมันจะผลักให้คนเรามีพฤติการที่ก้าวร้าวและรุนแรงท้าทาย ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังอย่าคิด การใช้คำพูดหรือการโฆษณาชวนเชื่อยั่วยุดูหมิ่นเหยียดหยามด้วยถ้อยคำ ต่ำหยาบช้าใส่ร้ายป้ายสี อารมณ์อยากจะชนะเพิ่มพูน หน้ามืดนะ หน้ามืดถึงขั้นคุกคามทำลายสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นโดยไม่สนใจกันอีกต่อไปว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันหรือไม่ในด้านของสิทธิเสรีภาพเมื่อช่วงเช้าเราก็พูดกันไปแล้ว นะสิทธิของแต่ละบุคคล มาตราไหนมาตราไหนพูดไปแล้วยังไม่อยากจะฟื้นฝอยถอยกันไปคุยกันอีก ที่ท่านผบ.ทบ.พูดเมื่อวันก่อนก็น่ารับฟังครับท่านผู้ชมท่านบอกขอให้หยุดสร้างความเกลียดชังหยุดสร้างความรุนแรงก่อนที่จะลุกลามไปถึงขั้นที่ไม่สามารถแก้ไขได้ท่านพูดไว้ นะท่านบอกว่าไอ้ความรุนแรงที่เป็นอยู่เกิดจากการเอาชนะคะคานอย่างไม่ลดลาวาศอก จริงอยู่ เมื่อคนขัดแย้งต่อสู้กัน ต่างฝ่ายต่างก็มีกองเชียร์มีคนหนุนหลัง มันเป็นเรื่องปกติธรรมดา มันเป็นไปไม่ได้ที่จะให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถอยอย่างเดียว เพราะถูกกระทืบเหยียบย่ำอยู่ฝ่ายเดียว มันเป็นไปไม่ได้แหละครับ ฝ่ายที่สนับสนุนทางภาครัฐก็โอ้โหนี่ถอยจะไม่รู้จะมีเวทีให้ถอยอีกแล้วนะก็ให้เดินหน้าสู้กันเถอะจุดเทียนส่องสว่างกันไปฝ่ายที่ลุกไล่ก็พยายามมีฝ่ายหนุนออกมาเอากันมาไปปิดไปยึดไปไล่จับอะไรก็ว่ากันไป การยุติความขัดแย้งยับยั้งความรุนแรงมันต้องเริ่มจากการคิดให้ดีแล้วเจรจากันด้วยภาษามนุษย์หรือภาษาคน ตรงนี้ เจรจาซะลดทิฐิถอยกันนิดหน่อยไอ้กองเชียร์แต่ละฝ่ายนั้นเข้าใจได้แหละครับ เราทุกคนย่อมมีพรรคมีพวกมีหมู่คณะแต่ไอ้การที่จะรักใครชอบใครหรือเลือกอยู่ฝ่ายใดมันเป็นเรื่องปกติเราเข้าใจแต่เมื่อเราเลือกฝ่ายแล้วเราก็ต้องเคารพต่อการมีอยู่ของอีกฝ่ายหนึ่งด้วย ตรงนี้ ถึงขอบอกไม่ใช่ไปผลักไสไล่คุกคามเพียงเพราะว่าเขาเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเราอย่างนั้น เอากันให้ตายไม่ต้องเดินถนนสายเดียวกันอย่างนั้นหรือ ถึงบอกว่าเราจะทำอย่างไรให้บ้านเมืองเรานี่มันบอบช้ำมามากแล้ว ให้กลับมาเดินบนถนนสายเดียวกันเหมือนแต่ก่อนการ ไม่ใช่แกอยู่ฝ่ายไหนแกพวกไหนเจอกัน นะ ไม่ทักไม่ทาย หน้าขมึงถึงเกลียวตีหน้ายักษ์หน้ามารเข้าใส่กันปานจะกินเลือดกินเนื้อ นะ นี่นะทำไมถึงเป็นอย่างนี้คนไทย ผมไปเจอข่าวมาข่าวหนึ่ง จะเล่าให้ฟัง มีข่าวช็อกคนทั้งโลกเลยถ้าลองดูนะที่ประเทศอินเดีย มันมีเหตุการณ์ในประเทศอินเดียที่มีปัญหารุนแรงทางเพศ ท่านที่เคยติดตามข่าวนี้จะรู้นะ มีปัญหาทางเพศกับผู้หญิงฮะ ผู้หญิง ล่าสุดเนี่ยเรื่องนี้นะ เหตุเกิดที่หมู่บ้านหนึ่งที่ทางอินเดียนู่น มีหญิงสาววัย20อยู่คนหนึ่ง ท่านฟังให้ดีนะถูกจับ ผู้หญิงนะอายุ20ถูกจับได้ว่าลอบมีเพศสัมพันธ์กับหนุ่มคนรัก คืออินเดียเขาถือไงฮะ มีเพศสัมพันธ์กับหนุ่มคนรัก คนรักกันนะฮะแฟนกันแต่ไปลอบมีเพศสัมพันธ์ก่อนที่จะแต่งงานกันไม่ได้เขาถือนะเพราะยังไม่ได้มีพิธีวิวาห์ เขาก็เลยถูกนำตัวขึ้นพิจารณาคดีผู้หญิงคนนั้นนะ โดยใครฮะ สภาหมู่บ้าน สภาหมู่บ้านฟังให้ดีนะฮะ สภาดังกล่าว สภาหมู่บ้านเรียกว่าศาลเตี้ยก็ได้ นะเรียกว่าศาลเตี้ยก็ได้ พอศาลเตี้ยนั้นตัดสินนะสภาหมู่บ้านที่อยากจะให้มีกันนี่แหละเขาก็ตัดสินว่าชายหญิงคนนี้มีความผิด นะที่ลักลอบได้เสียกันก่อนที่จะถึงพิธีวิวาห์ผู้เนี่ยแฟนงานหนุ่มสาวอ่ะนะมีความผิดเพราะผิดประเพณีของอินเดียต้องจ่ายค่าปรับเทียบเป็นเงินไทยก็10,000 กว่าบาท นะไอ้ฝ่ายชายก็สัญญาว่าจะหาเงิน10,000 กว่าบาทมาจ่ายให้ภายใน1 สัปดาห์ยินดีรับข้อตกลงที่เสียค่าปรับนะก็ปล่อยตัวไป ส่วนฝ่ายหญิงนี่ยากจนครอบครัวยากจนไม่มีเงินจ่าย ไม่มีเงินจ่ายทำไงครับนะไอ้ศาลเตี้ยเนี่ย หรือไอ้สภาหมู่บ้านเนี่ยก็เลยตัดสินลงโทษ ฝ่ายหญิงด้วยการให้ผู้ชาย12 คนลุมข่มขืนหญิงคนนั้นแทนค่าปรับ นี่คือศาลเตี้ยนะ รุมข่มขืนหญิงคนนั้นแทนค่าปรับ พอเรื่องนี้มันดังไปถึงหูผู้รักษากฎหมายตัวจริงศาลตัวจริงตำรวจเข้ามาสืบสวนสอบสวนก็ตามล่าจับกุมไอ้ชายทั้ง12 คนไปดำเนินคดีในข้อหารุมโทรมหญิง นะส่งตัวขึ้นศาลจริงเลยฮะศาลสถิตยุติธรรม ให้พิจารณา ส่วนหญิงสาวเหยื่อคำสั่งศาลเตี้ยนะต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะว่าถูกกระทำทารุณทางเพศอย่างรุนแรงกับชาย12 คน นะน่าเจ็บปวดมากไอ้ข่าวนี้ต่างหากที่นำมาเล่ามันเป็นข่าวที่สร้างความสลดใจไปทั่ว มันสะท้อนถึงระบบอันป่าเถื่อนล้าหลังที่ยังดำรงอยู่ของศาลเตี้ยหรือศาลชาวบ้านที่คิดทำกันในสภาหมู่บ้านตัดสินชี้ถูกชี้ผิดกันเองไม่มีหลักประกันด้วยพยานหลักฐาน เห็นข่าวนี้แล้ว ที่เอาเรื่องนี้มาเล่าเพราะอะไรครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เราลองมองกลับมาในบ้านของเราเรื่องจริงๆคล้ายๆกับที่เกิดในปัจจุบันหรือไม่ แน่นอนนะกระบวนการยุติธรรมเนี่ยศาลสถิตยุติธรรมของเราถือว่ามีมาตรฐานสูง แต่ไอกระบวนการศาลเตี้ยนอกกฎหมายมันก็ยังมีปรากฏอยู่ ตัดสินเข่นฆ่ากันเองยังไม่หมดไป นะมันไปถึงเรื่องใหญ่ระดับการละเมิดรัฐธรรมนูญอันเป็นกฎหมายสูงสุดใช้กำลังบังคับให้ออกนอกลูกนอกทางถูล่าถูกังกันไปอย่างโจ่งแจ้ง ไม่ยอมรับกฎเกณฑ์ของกติกาบ้านเมืองในระบอบประชาธิปไตยตัดสินกันดีคนนั้นดีคนนี้เลวว่ากันไปในศาลเตี้ยสภาที่คุณคิดว่ามันถูกอกถูกใจไอ้คนโกงคนชั่วมีคำตัดสินถูกผิดกันอย่างง่ายๆแล้วก็ไล่ล่าขับไล่สายส่งการลงโทษประชาทัณฑ์กันกลางถนนมีให้เห็นกันบ่อยๆตรงนี้ไอ้ความคิดต่างที่จะถูกกดดันบังคับด้วยกำลังพูดโคดผมนึกบอกเอาเรื่องนี้มาเล่าเพราะประเทศไทยเรากำลังจะเหมือนกับอินเดียอย่างนั้นหรือ ต้องการอย่างนั้นเหรอ สภาชาวบ้านคิดอะไรออกมาจะต้องดำเนินการตามนั้น กฎบัตรกฎหมายกฎเมืองนี่ไม่มีความหมายกันแล้วใช่ไหม เอางานอย่างนั้นเหรอ เคารพกฎเกณฑ์กติกาของบ้านของเมืองกันหรือเปล่า นะศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยตามคำร้องของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เมื่อที่ผ่านมาให้เลื่อนวันเลือกตั้งได้ให้เหตุผลตามมาตรา108ของรัฐธรรมนูญไม่ได้ฮะกำหนดวันเลือกตั้งใหม่การกำหนดวันเลือกตั้งใหม่เคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อ2 เมษายน 2549นะส่วนการกำหนดวันเลือกตั้งใหม่เป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีประธานกกต.มีหน้าที่จัดการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญกฎหมายที่เกี่ยวข้องและเป็นผู้รักษาการตามพระราชกฤษฎีกายุบสภาอะไรก็ว่ากันไป รัฐ ยังมีการเรียกประชุมกันกับทางกกต.เพื่อหาทางออกกันไปเพื่อให้กฎเกณฑ์ของรัฐธรรมนูญมาเดินหน้ากันไม่ได้ในวันพรุ่งนี้ตามข่าวที่เขาว่าอย่างนั้นนะ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยถูกโต้แย้งโดยนักกฎหมายรัฐบาลและก็นักวิชาการอิสระในประเด็นต่างๆมีผู้คนพยายามโยงไปถึงเกมการเมืองที่พยายามผลักดันให้เลื่อนการเลือกตั้ง ซึ่งเข้าใจได้ว่าเหตุใดจึงมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กว้างขวางตามมา แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ส่วนหนึ่งจากบทบาทกกต.บางคนที่แสดงออกต่อสังคม ทำให้เห็นว่าไม่อยากจะจัดการเลือกตั้งมาตั้งแต่ต้น ตรงนี้ต่างหากฮะ ละลีละลิกมาตั้งแต่ต้น ยังแสดงเห็นความทางการเมืองในลักษณะไม่เป็นกลางอย่างต่อเนื่อง ไอ้ที่สำคัญก่อนที่ศาลจะมีคำวินิจฉัยมามันในวันที่24 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ย ได้โพสต์ข้อความท้าทายทักผลคำตัดสินโดยอ้างว่าเป็นความฝันแต่ก็ตรงกับความวินิจฉัยที่ออกมานี่มันอะไรกัน ใครที่ติดตามข่าวคราวพวกนี้มาคงจะเห็น นี่มันอะไรกันฮะ ผมต้องบอกไงฮะ สถานการณ์การเมืองของบ้านเราในขณะนี้เนี่ยมันล่อแหลมต่อการแตกหักกลายเป็นความรุนแรง มีการแสดงออกในลักษณะต่างๆที่ยั่วยุไปให้สู่ความรุนแรงได้หลายประการ การบิดเบือนถึงความเป็นธรรม นะการเป็นการยั่วยุในอีกแบบหนึ่ง ทุกหน่วยงานที่ต้องใช้กฎหมายต้องใช้อำนาจจะต้องกระทำอย่างตรงไปตรงมา ใช้ความสุจริตสร้างความยุติธรรมให้เกิดขึ้นมิเช่นนั้นก็เท่ากับส่งเสริมให้สังคมไทยเนี่ยก้าวไปสู่จุดที่อันตรายมากขึ้น ท่านผู้ชมจะว่างั้นไหม นะท่านผู้ฟังจะว่างั้นไหม ต้องพูดทั้งผู้ชมและผู้ฟัง เพราะ 4 Channel ถ่ายทอดไปทั่วโลก วิทยุก็ก่อสัญญาไปกว่า 1,000 คลื่น เรายินดีรับอีกนะครับเพื่อนผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงทั่วประเทศทุกอำเภอ ท่านติดต่อเข้ามาได้นะครับ วันที่ 30 นี่เราจะมีการประชุมกันที่ ห้องประชุมอาคารนันทาสวนนงนุช ที่ชลบุรีนะฮะ ถ้าอยากจะไปร่วมเข้าร่วมเครือข่าย 8 โมงเช้าลงทะเบียน ก็บอกผ่านทางรายการนี้ด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านพร้อมกันไปที่นั่นทางภาคตะวันออก ขึ้นไปได้นะทางกรุงเทพก็ไปได้นนทบุรีปทุม สมุทรปราการสมุทรสงครามขึ้นไปได้สระแก้วนครนายกปราจีนฉะเชิงเทรา อรงอรัญไปได้นะครับจันทบุรีตราดก็ลงมาระยองลงมาได้ เรายินดีท่านประธานนิคมบุญวิเศษประธานศูนย์ประชาสัมพันธ์ประสานงานนะสนับสนุนภาครัฐในระบอบประชาธิปไตยสปสป. นะ ท่านอยากจะได้รับค่าสนับสนุนก็เดินทางกันไป วันที่ 30 นี่มาเช้าก็โทรมาจากเชียงรายเชียงใหม่กันเยอะแจ้งยืนยันการอำเภอฮอดก็มีมายืนยันการรับสัญญาณถ่ายทอดเพราะต้องการระบอบประชาธิปไตย ที่น่านที่พะเยาเราบอกแล้วว่านี่ไม่ใช่เรื่องของการเมืองนี่เป็นเรื่องของบ้านเมืองที่พวกเราทุกคนมีสิทธิ์ห่วงใยให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังใช้ดุลพินิจพิจารณาตัดสินว่ากลุ่มไหนพวกไหนเขาทำอะไรขนาดไหนอย่างไรทำไมพวกเราจะเดินกลับมาบนถนนสายเดียวกันเหมือนอย่างแต่ก่อนไม่ได้เหรอ นะฮะ ตรงนี้ต่างหากฮะ ในสถานการณ์อย่างนี้บางครั้งเราต้องยอมรับกับความเป็นจริงหลายๆอย่างที่ภารกิจของตำรวจของเราในสถานการณ์ฉุกเฉินเงี้ยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่รัฐบาลมอบหมายให้เนี่ยนะการไม่ใช้อาวุธความรุนแรงในทุกสถานการณ์แม้จะมีการยั่วยุหรือความจำเป็นอื่นใดก็แล้วแต่ แต่เราต้องอย่าลืมว่าสถานการณ์ฉุกเฉินสำหรับประเทศไทยเราคือสถานการณ์มัน มวลชนชุมนุมที่เรียกว่าม็อบ ม็อบมันอาจจะก่อให้เกิดความรุนแรงกระทั่งจราจรได้ มีการยั่วยุท้าทาย ด้วยเหตุที่อาจจะมีฝ่ายหนึ่งไม่ยอมรับแนวทางความคิดของม็อบที่เคยเป็นข่าวที่ผ่านมานะอย่าลืมว่าอดีตนี่มีไว้ให้ศึกษามีไว้ให้แก้ไข ม็อบก๊อบต่างๆเราไม่อยากจะไปฟื้นฝอยความต้องการของมวลมหาประชาชนที่เขาว่าเนี่ยคือการคัดค้านการเลือกตั้งในทุกวิถีทางนะขณะที่บอกประกาศขัดขวางไม่ให้มีการเลือกตั้ง การเลือกตั้งล่วงหน้าในประเทศที่ผ่านมาเมื่อวานนี้แม้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยออกมา สามารถเลื่อนการเลือกตั้งได้แต่มันต้องเป็นการตกลงกันระหว่างรัฐบาลคือพณท่านนายกรัฐมนตรีกับประธานคณะกรรมการเลือกตั้งก่อน ซึ่งมันจะเกิดขึ้นตามการนัดหมายของกันวันพรุ่งนี้วันที่28นะ วันที่28ที่เขานัดหมายกันไว้ นะการเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวานนี้ต้องเดินหน้าต่อไป ทำไมถึงต้องไปปิดถึงต้องไปไม่ให้เขามี ทำไมเราไม่ยอมรับกฎเกณฑ์ของกติกา ปากก็บอกว่าเคารพระบอบประชาธิปไตย ไม่ทราบว่าผู้ไปปฏิบัติหน้าที่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากน้อยขนาดไหนมีเหตุม็อบไปคัดค้านผู้มีสิทธิ์ไปออกเสียงเลือกตั้งไม่สามารถเข้าไปในคูหาเลือกตั้งได้น้อยมากขนาดไหนเมื่อเช้าเราพูดถึง นะเขาขอไปใช้สิทธิ์เขาก็โดนปิดโดนกั้น ไอสถานการณ์เช่นนี้ผู้ที่ต้องการปฏิบัติหน้าที่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งหากมีการกดดันคัดค้านการเข้าคูหากาบัตรเขาอาจจะเกิดอารมณ์ที่เขาไม่เห็นด้วยแล้วถ้าเกิดประทะกันขึ้นมาหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยมันก็ต้องตกเป็นหน้าที่ของตำรวจ มันก็อาจจะก่อให้เกิดความไม่พอใจมากยิ่งขึ้น ตรงนี้ฮะ หากเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดจริงไม่ทราบว่าตำรวจเขาจะวางตัวอย่างไร ทำอะไรที่ผิดกฎหมายก็ทำไม่ได้ นะไม่งั้นเดี๋ยวโดนข้อหาละเว้นปฏิบัติหน้าที่แต่ถ้าทำอะไรรุนแรงลงไปใช่ไหมครับฝ่ายที่ได้รับผลกระทบก็ต้องฟ้องร้องกล่าวหาใส่ร้าย สถานการณ์เช่นนี้ตำรวจซึ่งต้องรับภาระเป็นทั้งตัวกลางและเป็นผู้ที่มีหน้าที่รักษาความสงบและรักษาให้เป็นไปตามกฎหมายย่อมตกอยู่ในฐานะลำบาก ตรงนี้เราก็ต้องเห็นใจเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาบางสิ่งบางอย่าง เดี๋ยวท่านจะนึกว่าเอ๊ะนี่เข้าข้างตำรวจหรือเปล่าไม่ใช่ เราถึงบอกว่าให้พี่น้องประชาชนผู้ชมท่านผู้ฟังใช้ดุลพินิจแล้วตัดสินกันเอาเหตุเอาผล เอาเหตุเอาผล นะเราบอกแล้วไอ้เรื่องการเมืองคุณจะเล่นไงก็เล่นไปแต่เรื่องของบ้านเมืองเราต้องเป็นห่วงกัน เมื่อวานนี้เขตที่ไม่สามารถใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าได้เขตคลองเตยคลองสานคลองสามวาคันนายาวจตุจักรจอมทองดอนเมืองดินแดงดุสิตตลิ่งชันทวีวัฒนาทุ่งครุธนบุรีบางกอกน้อยบางกะปิอะไรว่ากันไป ส่วนทางสมุทรสงครามก็ไม่ได้ภาคใต้กระบี่ชุมพรตรังนครศรีธรรมราชสงขลาพัทลุงภูเก็ตระนองสุราษฎร์ จังหวัดเหล่านี้ มันเสียหายกันขนาดไหนอย่างไร เราเคารพกฎเกณฑ์ของกติกาบ้านเมืองกันขนาดไหนอย่างไร บ้านเมืองเราบอบช้ำมามากถ้าเราเคารพกติกาปล่อยให้ทางรัฐบาลพระท่านนายกรัฐมนตรีกับประธานกกต.เขาทำการคุยกันซะก่อนวันพรุ่งนี้สรุปมาจะเอาในรูปแบบไหนอย่างไรเลื่อนกันไปได้ อะไรที่มันจะไปสนองตอบพระเดชพระคุณกันได้ตลอดอย่างนั้นน่ะมันไม่ใช่เราต้องยอมรับกันบ้างขออะไรมาทุกข้อได้หมดมันไม่ใช่ ระบอบประชาธิปไตยต้องเคารพสิทธิ์ของส่วนคนส่วนน้อยเราก็ต้องเคารพเขาแต่คนส่วนน้อยก็ต้องยอมเสียสละถ้าคนส่วนมากต้องการอะไร นี่คือระบอบประชาธิปไตยแต่เราต้องเคารพสิทธิ์ของแต่ละบุคคลด้วยทุกคนต้องมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันตามมัดรัฐธรรมนูญตรงนี้ฝากไว้ให้ผู้ชมท่านพิจารณาขอขอบคุณสมุนไพรดีสิ่งดีๆในรายการที่ช่วยสนับสนุนรายการจับกระแสสื่อนะพบกันใหม่ทุ่มครึ่งสวัสดีครับ